สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับคลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถเหล็ก Majorette ซึ่งเป็นเซตของฉลอง 60 ปีของทาง Majorette เขานะเซตฉลอง 60 ปี Majorette ทำออกมาหลายเซตนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะในตระกูลฉลอง 60 ปีตัวนี้จะเป็นเซตของ premium car ครับทุกคนโอ้คันละ 179 บาทอยู่เซเว่นจุดเด่นนะของเซตนี้คือแต่ละคันนะมันจะมีโลโก้ของ Majorette ที่แตกต่างกันครับทุกคนตามพัฒนาการของโลโก้ Majorette นะเซตนี้มี 6 คันก็มีโลโก้ 6 แบบเอามาดูคันนี้ที่พี่กิตได้มานะนี่นะตัวแพ็คจะเป็นสีแดงๆมีโลโก้ฉลอง 60 ปี Majorette ภาพรถมาให้ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ Volvo 240 GL Estate นี่คันสีขาวนี่นะเป็น Volvo แล้วก็นี่ครับจะเป็นโลโก้แบบนี้คันอื่นก็จะมีแบบอื่นแล้วก็โลโก้ก็จะแตกต่างกันนะครับมาแกะดูกันเลยครับทุกคน นี่พี่กิตก็ตัดไว้เรียบร้อยนะโอ้โหตัวรถอย่างสวยนะ Volvo คันสีขาวมาดูใต้ท้องรถนิดนึงใต้ท้องรถมีรายละเอียดบอกครับทุกคนนี่ครับ Volvo 240 GL อัตราส่วน1:59นะมาดูที่ตัวรถครับเป็นคันสีขาวนะครับนี่ครับโอ้นี่เป็นสไตล์ Volvo เนี่ยโลโก้เนี่ยหน้า Volvo แบบเดิมๆเลยนะเนี่ยโอ้โหไฟหน้ากันชนหน้านะนี่มีคำว่า Majorette นี่โลโก้ลักษณะนี้นะครับนะตัวรถก็จะมีสีขาวแล้วก็มีลายจุดๆสีชมพูน้ำเงินสลับกันไปสีเดียวกันกับโลโก้แบบนี้แบบเดิมน่ารักดีเหมือนกันครับโลโก้แบบนี้ครับด้านข้างเราจะเห็นล้อนะครับล้อนี่แล้ว ล้อลายสีน้ำเงินเนี่ยนะออกสีน้ำเงินฟ้าๆเนี่ยครับทุกคนนะครับเป็นล้อพลาสติกธรรมดานะไม่ใช่รุ่นล้อยางครับทุกคนมีคำว่า Majorette อยู่ตรงประตูนะครับแล้วก็มีนี่โลโก้ 60 ปีเนี่ยอยู่ด้านท้ายด้วยนะเนี่ยครับตัวรถก็จะเปิดประตูได้ทุกคนเนี่ยเปิดประตูได้ทั้งสองด้านนะนี่นะนี่พวงมาลัยซ้ายมีรายละเอียดภายในมาให้เห็นไหมเบาะที่นั่งนะครับนี่ครับเป็นมินิแวนนะโคตรเท่เลยนะ ด้านหลังก็จะมีไฟท้ายนี่แน่ paint ไฟท้ายมาให้แจมเลยนี่ Volvo นะรายละเอียดใช้ได้นะครับนี่240 GL นี่ไฟท้ายสวยแจมนะครับนี่กันชนท้ายรายละเอียดใช้ได้รอบนี้จัดเต็มเลยครับรายละเอียดนะอยู่ในเซตของ 60 ปีเป็นโลโก้สีฟ้าใครอยากได้โลโก้อื่นก็ต้องลองไปหาคันอื่นมามีคันสวยๆอีก5แบบที่เหลือเดี๋ยวต้องจัดมาให้ครบเดี๋ยวลองเอามาวางวิ่งดูซะหน่อยทุกคนล้อเป็นไงนะ วิ่งใช้ได้ทุกคนเนี่ยไปจัดได้อยู่ในเซ็ตฉลอง 60 ปีโลโก้ต่างกันแต่ละคันนะคันละ179 บาทอยู่เซเว่นครับทุกคนครับ แฟนๆรถเหล็ก Majorette รอบนี้ไม่ควรพลาดนะ รถ 6 แบบโลโก้ 6 แบบไปจัดให้ครบเซตได้เลยคันละ 179 บาทอยู่เซตเดี๋ยวพี่กิตก็ต้องไปตามให้ครบแล้วครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ